ท้องทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลเหลืองอร่ามไปด้วยต้นข้าวที่ออกรวงเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวที่กำลังจะมาถึง ที่นี่คือพื้นที่ของโครงการเมืองสหกรณ์ในอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสภาพดินและน้ำอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการทำนา ทำให้สมาชิกสหกรณ์และชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนามานานนับชั่วอายุคน ซึ่งในแต่ละปีมีข้าวเหลือกินและต้องนำข้าวเปลือกออกขายเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างโรงสีข้าวพระราชทานขึ้นที่ตำบลโนนศิลาแลงอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อดำเนินการรับซื้อข้าวเปลือกของเกษตรกรและทำการสีข้าวออกจำหน่ายโดยผู้ปลูกข้าวสามารถขายข้าวได้ในราคายุติธรรมดังพระราชดำริที่ทรงพระราชทานไว้ว่า ข้าวที่โรงสีนี้เป็นข้าวที่ซื้อจากเกษตรกรโดยตรงโดยให้ราคาที่เหมาะสมเกษตรกรก็มีความสุขเพราะขายข้าวในราคาที่เหมาะสมและผู้บริโภคซื้อได้ในราคาถูกเพราะว่าไม่ต้องมีการขนส่งมากเกินไปไม่ต้องมีคนกลางมากเกินไปตกลงทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคก็มีความสุข
สมาชิก นำข้าวมาขายให้เรานะคะก็จะได้ราคายุติธรรม โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็เครื่องชั่งของเรานี่ได้มาตรฐานค่ะ ผ่านการรับรอง จาก กรมการค้าภายในค่ะข้าวสารที่แปรรูปได้แล้วเนี่ยค่ะเราส่งไปที่สำนักงานใหญ่คือที่วัดปทุมวนารามค่ะ สหกรณ์บริการถาวรพัฒนาจำกัด ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ส่งขายให้กับ โลตัส ท็อป แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ
ข้าวกล้องหอมมะลิเบอร์ 5 ที่ผ่านกระบวนการผลิตจากโรงสีข้าวพระราชทานแห่งนี้ คือผลผลิตคุณภาพจากหยาดเหงื่อของเกษตรกรแห่งอำเภอฆ้องชัย อันเป็นผลสำเร็จที่ดียิ่งของเกษตรกรไทยตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะทำให้โรงสีข้าวแห่งนี้เป็น โรงสีแห่งความสุขร่วมกันของประชาชนตลอดไป
ผมชื่อกล้วยครับ ชีวิตผมอะคลุกคลีและได้ดีจากกล้วย นั่นน่ะแม่ยายผม ส่วนเนี่ยเมียผมขยันจริงๆ ส่วนหนึ่งก็เอาไปขาย ส่วนหนึ่งก็เอาไปแปรรูปเพิ่มค่า ก็เลยพอมีพอเก็บไว้ให้ลูกๆ ชีวิตพอเพียงแบบเนี้ยครอบครัวเราก็สุขใจแล้ว
พออยู่พอกินพอใช้ก็สุขใจแล้วนะพ่อเนอะ
ธกส.ขอสนับสนุนการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง
พลังอันยิ่งใหญ่ในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ส่งแรงปณิธานให้คนไทยทั้งชาติได้ตามรอย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอยึดมั่นในปณิธานของพ่อตลอดไป